สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรา Step Tutor กับบทวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกเจาะทะลวง ล้วงถึงไส้ติ่ง
ก่อนอื่นเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้พวกเรา Step Tutor ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับเราเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนฟุตบอล ทักเข้ามาคุยได้ที่เพจ Facebook Step Tutor หรือ Line @StepTutor ได้เลยครับ สำหรับเมื่อวานครับ ก็พลาดกันไป 2 คู่ครับ ต้องขออภัยด้วยฮะ วันนี้ผมขอแก้ตัวใหม่ครับ มาดูคู่ฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้กันเลยครับ วันนี้ครับก็กลับมาในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนยุโรปอีกครั้งครับ คู่แรกของเราเตะในเวลา 4 ทุ่ม 59 นาที ระหว่างอาเซอร์ไบจานพบกับเซอร์เบีย กลุ่มกำลังกองหน้าของอาเซอร์ไบจานครับฝืดสนิทติดต่อกันมา 4 นัดติด ทั้งในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกแล้วก็เกมแรกของรอบคัดเลือก ทางฝั่งเซอร์เบียครับถือว่ามีโชคในเกมที่แล้วที่เจอกับโปรตุเกส ลูกยิงของคริสเตียโนโรนัลโดครับยิงผ่านมือผู้รักษาประตูแล้วก็เส้นประตูเข้าไปแล้วครับ แต่อาจารย์ครับดันบอกว่าไม่เป็นประตูซะอย่างนั้นครับโรนัลโดครับตะโกนเลยครับโดจาน <laughs> เลยทำให้เซอร์เบียครับได้แต้มมาในเกมที่แล้ว แต่เกมนี้ครับต้องมาเจอกับอาเซอร์ไบจานที่ดูยังไงก็ยังต่างชั้นกันมากครับ เพราะฉะนั้นผมจึงขอฟันธงที่ว่าเซอร์เบียเคลียร์ได้ครับ มาดูคู่ที่ 2 ของเราในวันนี้กันเลยครับ แต่ในเวลา 01:45 น.ระหว่างโครเอเชียพบกับมอลตา โครเอเชียครับเก็บมาได้ 3 แต้มจาก 2 เกม โดยนัดที่แล้วเบียดชนะไซปรัสมาได้แค่ลูกเดียวเท่านั้น และเกมนี้ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของมอลตาที่ผลงานถือว่าดูมีทรงเลยครับ แม้ว่าจะเก็บมาได้แค่แต้มเดียว แต่ก็ยิงได้ในทุกเกม และเกมล่าสุดก็บุกไปเสมอสโลวาเกียมาได้แบบสุดมันครับ2-2 มองว่ามอลตาน่าจะยันอยู่ครับ ถึงแพ้ก็แพ้ไม่ขาด เพราะฉะนั้นผมจึงขอฟันธงที่ว่า มอลตาซ่าสดชื่นครับนี่มอลตาหรือเป๊ปซี่ครับเนี่ย คู่สุดท้ายของเราในวันนี้ครับเตะในเวลา 01:45 น.เช่นเดียวกัน ระหว่างตุรกีพบกับลัตเวีย ตุรกีครับช่วงนี้ถือว่าฟอร์มโหดกระโดดยิงมากๆครับ2นัดล่าสุดชนะรวดแบบยิงเยอะซะด้วยครับ ถือว่าขุมกำลังชุดนี้แข็งแกร่งเลยทีเดียว และเกมนี้ต้องมาเจอกับลัตเวียครับที่แพ้มา2นัดรวด น่าจะโดนนวดอีกแน่ๆครับ ดูแล้วครับฟอร์มสวนทางกันอย่างชัดเจนฮะ ตุรกีน่าจะผ่านได้ไม่ยากครับ คิดว่า3ลูกน่าจะไหวฮะ เพราะฉะนั้นผมจึงขอฟันธงที่ว่า ตุรกีขยี้ได้ครับ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย